ว้าว ครับผม วันนี้มาซื้อคะน้าครับวัตถุดิบ เดี๋ยวกันใหญ่ๆ วันนี้ทำคะน้าจานยักษ์ ครับ สามสิบแปดบาท อะไร ไป ได้วัตถุดิบละไปทำคะน้ากันครับ
ไปไหนมานะ อืม
ซื้อคะน้าหมูกรอบซื้อคะน้ามามาทำคะน้าหมูกรอบวันนี้
อืม
อยากกินอะแต่บัตรธรรมดานะจะต้องทำคะน้า จานยักษ์แล้วใส่พริกถึงหนึ่งร้อยเม็ด ลองพอครับคะน้าหมูกรอบเด็ดแน่วันนี้ครับผมไปจัดกันเลย ผม เริ่มต้นครับหมูครับนี่อ่ะหมูสามชั้นหมูงามเลยครับ ผ่าครึ่งก่อน แล้วเราก็เอาไปต้ม นี่ไม่ต้องเอาน้ำท่วมหมูเลยเอาประมาณนี้ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย ต้มเอาด้านหนังลงก่อนครับผม หมูสุกแล้วนะครับต่อไปเราก็แตงมัน แตงหนังหมูครับผม แตงให้น้ำมันในหมูมันออก ตอนนี้ก็เอาหมูมาซอยครับมาบั้งครับ บนท้องมาบั้งเนาะ ขั้นตอนต่อไปคือเอาเกลือครับเกลือมาทา เกลือโรยไปเลยครับ ทาเป็นหนังหมู น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็ทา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  ขั้นตอนต่อไปคือเอาหมู ลงไปอบครับผม อบหม้อลมร้อน โดยใช้ไฟโดยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครับผม แล้วใช้ไฟ สองร้อยองศา ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมดูสวยงามมาก ปล่อยให้มันเย็นครับผมช่วงนี้ปล่อยให้มันเย็นก่อน อบเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปทอดตอนเนี้ยหมูกรอบเย็นแล้วเราสามารถไปทอดได้ครับผมมา ลงไฟร้อนครับผม ว้าย ใช่หรอ ว้าว ฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้วมันจะไหม้หน่อย เราได้หมูกรอบแล้วนะครับนี่ นี่ครับได้แล้ว พักเย็นครับผม พักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนครับนี่ สุดยอด ต่อไปให้ตำพริกหนึ่งร้อยเม็ดนี่ดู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  หนึ่งร้อยเม็ดแต่เนี้ยกับกระเทียมเห็นน้อยเดียวปอใส่ครกไปเลยครับ ผมว่าอันนี้แสบท้องมีกันแสบแต่ท้องห่วงแต่ของมันลามอะเนาะ แต่ที่แน่ แต่ที่แน่ตัง ไงสิ เนี่ยครับ หมูแซ่บเนี่ยต้องลุ่มนี่ก็ได้บ่บ่าเนาะ บ่ต้องใจโต๊ะก็ได้อ๋อ ความจริงไปออกจะไปทำข้างนอกครับแล้วทีนี้
ฝนตก
ฝนมันตกอ่ะเนี่ยได้มันมีที่ทำอ่ะ ท่านผู้ชมครับต่อไปคือการซอยหมูกรอบมาดูครับใกล้ๆเลย มันจะกรอบขนาดไหน นี่ครับ ฉ่ำเลยละ ฟังเสียง นี่ครับ ใส่น้ำมันครับ นี่วันนี้เราจะน้ำมัน นักหน่อย เอาผมน้ำมันร้อนละเราใส่พริกหนึ่งร้อยเม็ดลงไป โตคิวครับผม ต้องรอพริกมันหอมแหมจำไง ช่วงนี้โอ้ยมันคิวที่เงี้ย ไอ้ลามขนาดอะผมว่าคิวคิวไว้ไหน ซีอิ๊วขาว ผงชูรส น้ำตาล ใช่ รสดีครับ แล้ว น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย แล้วผัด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  นะ แล้วต่อไปคือคะน้าครับผม คะน้าก่อนเลย ตอนนี้คะน้าเริ่มสุกแล้วครับ คะน้าเริ่มสุกแล้ว ใส่หมูกรอบไปนี่ปดเลยนะ ใส่หมูกรอบไปนี่ปดเลยครับอืม ใส่หมูกรอบครับ เรียบร้อยครับผมคะน้าหมูกรอบจานยักษ์ ยอดปิดแก๊สครับ มากินกับน้องๆกินคนเดียวหมดเนี่ย ใหญ่มากครับมันใหญ่มากกับพริกหนึ่งร้อยเม็ด นะครับ โคตรลำอ่ะ คุณผู้ชมโคตรลำครับผมนะครับหมูกรอบ อืม ลำครับเชฟ ผมกินคนเดียวหมดเนี่ย ไข่แดงครับ
พริกกับเผ็ดเนาะ
เห็นไหม
เผ็ดกะ
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งครับ น้องมาเก้าโมงว่าน้องมาเช้า จะได้กินพาหมูกรอบเร็วตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินกำลังกินครับผม เช้าเช้าผมไม่ได้กินมานะครับ อืม
คนเดียวได้กินหมดแล้ว
พี่กินหมดหรือ
ถ้าไทยถ้าตอนไทยด้วยกินคนเดียวเนี่ยกินหมดอ่ะก็กินได้หมดอ่ะ
อืม มันถึงเหรอ
แล้วเสียสั่งอ่ะ
อืม
ก็มีว่ะ
นี่ ครับผม อิ่มเรียบร้อยกับกะเพราถาดหมดจนได้ครับผมสามคน เอาหื้อหมดครับผมหมดเดี๋ยวเขาจะว่าหื้อเหมาะแต่ลำสุดยอดครับลำครับเชฟวันนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับอิ่มมากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ต่อไป อี พี หน้าผมอยากจะทำอย่างมาติดตามกันนะครับผมใน YouTube ใน Facebook ครับผม YouTube ช่องตลาดสด TS Facebook Page ตลาดสด TS ครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย